สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำดอกตันหยงกันนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ต้องเตรียมคือริบบิ้น เบอร์สองนะครับ แล้วเราจะเริ่มทำตั้งแต่ลูกส้มไปเลยนะครับลูกส้มจะมีวิธีการทำแล้วนะครับ ย้อนเข้าไปดูได้ในคลิปนะครับ ความยาวริบบิ้นเราจะใช้ สี่สิบห้า นะครับ สำหรับทำลูกส้มถ้าเกิด ในคลิปนี้ผมจะ เอาไว้ยาว โดยที่ไม่ต้องต่อนะครับแต่จะปล่อยลูกส้มไว้ ยาวเพิ่มอีกเป็นสี่สิบหรือถึงสี่สิบห้านะครับแล้วก็ใช้ริบบิ้นใช้ริบบิ้นกับเพชรมาต่อเอานะครับความยาวเท่ากับ ลูกส้มที่เราเผื่อไว้นะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับต่อไปเราจะมาเริ่ม ชั้นแรกนะครับ ทำลักษณะนี้ครับ บุสอดเข้าช่วงนี้นะครับ ทำให้ครบแปดเส้นนะครับแล้วเราจะมา ดึงแต่งที่หลังได้ครับ กับม้วนสอด เสร็จแล้วเรามาดึงแต่งนะครับ พลิกมาด้านหลัง สอดตามแนวได้เลยครับ เสร็จแล้วพลิกมาด้านหลัง เราจะเริ่มดอก ที่สองนะครับ จับม้วน ดึงไปข้างหน้า เราจะสอดลงช่วงข้างหน้าด้านนี้นะครับ ดูอีกรอบนะครับ ม้วน ไปข้างหน้า ใช้ นิ้วช่วยประคองไว้นะครับ พลิกมาด้านหลัง จะทำลักษณะนี้นะครับ ม้วน ก็สอด ดึงให้กระชับนะครับ จัดให้ดูทรงแล้วเราทำกลีบดอกครั้งที่สามนะครับ ดึงขึ้นไปครับ อย่างนี้ แล้วก็ม้วน ใช้มือประคองไว้ สอด ตัวของมันเองนะครับ รู อีกรอบนะครับ จับดึงขึ้นไป ม้วน สอด ทะลุช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดึงแตงนะครับ ดูสวยงาม เสร็จแล้วพลิกมาด้านหลังนะครับ เราจะทำกลีบดอกสุดท้ายนะครับ เป็นดอกบัวนะครับ จับมาพลิกไปด้าน ดึงขึ้นไปด้านบน จับพลิกให้เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สอดช่องนี้ ทะลุ ใช้มือช่วยประคองไว้นะครับ เสร็จแล้วตัดพับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ก็จะดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ